สวัสดีค่ะ ชื่อทรายนะคะ ตอนนี้ก็จบการศึกษานะคะ ตอนแรกเนี่ยเรียนปริญญาตรีอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะ ก็เรียน 4 ปี จบมาแล้วก็ทำงานนะคะประมาณ 2 ปี อันนี้ทำที่บริษัทหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็เป็นโบรกเกอร์ เสร็จแล้วเนี่ยก็ออกมาเรียนต่อปริญญาโทค่ะที่ศศินทร์ MBA ของจุฬาเหมือนกัน ก็เรียนมา 2 ปีแล้วอันนี้ก็เพิ่งจบมาค่ะ แล้วก็ตอนนี้ออกมาทำงานเป็นคุณครูเต็มตัว ก็คือตอนแรกเริ่มต้นเนี่ยก็คืออยู่ที่ปีหนึ่งก็เพื่อนชวนบอกว่าให้ลองไปสมัครดูที่สีลม ก็เลยลองดูเพราะว่าคือตอนที่เราเด็กๆอ่ะเพื่อนก็จะชอบบอกว่าเอ้ยทรายช่วยสอนหน่อยอะไรเงี้ยคือเพราะเราเป็นคนที่เรียนค่อนข้างโอเคอยู่แล้วมาตั้งแต่เด็กเขาก็แบบให้ช่วยสอนก็รู้สึกว่าเรารู้สึกเราสอนเป็นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็คือไปสมัครกับทางสถาบันเขาก็จะคิดเรทก็คือคิดเด็ก300แล้วหักให้เราครึ่งหนึ่งก็คือเราจะได้ชั่วโมงละ150ก็ยังโอเครู้สึกก็ภูมิใจนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราหาเงินด้วยตัวเองได้โดยที่แบบเงินเดือนเดือนแรกก็ยังเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่เลยเขาก็ภูมิใจกับเราด้วยว่าเราอยู่ปีหนึ่งเราก็หาเงินได้และด้วยตัวเองถึงแม้ว่ามันจะแบบ150 บาทเดือนนึงรู้สึกจะได้แค่ประมาณ 3,000 หรือ 4,000 ก็โอเคแล้วก็ถือว่าเป็นค่าขนม เริ่มต้นนะคะทำงานที่สีลมเนี่ยได้เงินเดือนประมาณ 3,000 หรือ 4,000 บาทแล้วทีนี้พอไปเรื่อยๆเนี่ยขึ้นมาถึงปี 3 ปี 4 เนี่ยคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ขึ้นมาเยอะเพราะสุดท้ายเนี่ยตอนจบปี 4 เนี่ย เงินที่ใช้ได้เนี่ยชั่วโมงหนึ่งได้200อันนี้คือทำงานอีกที่หนึ่งแล้วแถวบ้านหน่อยเพราะว่าพี่ของเพื่อนนะคะมีมาเปิดโรงเรียนสอนพิเศษแถวบ้านแล้วเขาเลยชวนไปบอกว่าให้ไปช่วยสอนหน่อยเพราะว่าครูยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วเขาเห็นเราสอนอยู่เราก็เลยโอเคเราไปช่วยได้แล้วก็เลยคุยรายละเอียดกันก็คือตกลงกันที่200 บาทต่อชั่วโมงอันนั้นก็คือเป็นรายได้สุดท้ายก่อนที่เราจะออกมาทำงานจริงนะคะก็คือจะเห็นว่าตอนเริ่มต้นปีหนึ่งเนี่ยเราได้รายได้150ทำมาเรื่อยๆนะ4 ปีจนถึงปี 4อ่ะเราก็ได้200ก็คือขึ้นไม่เยอะสุดท้ายเนี่ยพอออกมาทำงานอย่างที่บอกค่ะว่าทำงานที่บริษัทหลักทรัพย์เป็นโบรกเกอร์แล้วช่วงนั้นก็คือมีงานค่อนข้างเยอะด้วยที่บริษัทก็เลยไม่ได้สอนต่อก็รู้สึกว่าเพราะการสอนไปเนี่ยคือได้ชั่วโมงละ200แล้วกับการที่เราต้องมาทำอย่างเงี้ยคือเราเอางานจริงดีกว่าเพราะว่างานที่เป็นงานจริงเนี่ยได้ชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยคิดเป็น ออกมาแล้วเนี่ยคือมันก็ได้เยอะกว่าเราก็เลยตัดสินใจที่จะทิ้งงานสอนตรงนั้นไปแล้วก็มาทุ่มให้กับงานโบรกเกอร์งานที่เราเป็นทำบริษัทหลักทรัพย์เป็นนักวิเคราะห์ตรงนี้ค่ะเต็มตัวเพราะว่าตรงนั้นก็ต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกัน คือช่วงแรกก็คือจุดมุ่งหมายของเราเราเรียนจบ Finance มาทีนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องการคือเราคิดว่าเราจะไปทางด้าน Finance ความฝันของไซตอนแรกก็ยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยเราอยากเปิดบริษัท consult ทางด้าน Finance นะเพราะว่าเราเรียนมาทางนี้เราอยากใช้ประโยชน์ทางด้านนี้แล้วแต่ทีเนี้ยคือพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยประมาณปีกว่ารู้สึกว่าแบบงานนี้ไม่ใช่งานของเราอะคือเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเครียดมากเลยเราทำแล้วเราไม่มีความสุขในสายนี้คืออันนี้ไม่ได้บอกนะว่างาน Finance ไม่ดีแต่ก็แล้วแต่คนชอบอะค่ะแต่คือสำหรับทรายเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นงานที่เครียดแล้วมันไม่เหมาะกับทรายทรายรู้สึกว่า งั้นตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเรียนรู้เพราะตอนแรกที่เข้าเนี่ยเราอยากได้ประสบการณ์เราอยากรู้ว่าการทำงานสายเนี้ยมันเป็นยังไงเพื่อที่สุดท้ายเราจะได้มาเปิดเป็นบริษัท consult ของตัวเองอันนี้คือความฝันตอนแรกแต่รู้สึกว่าทำไปแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่แล้วเราไม่ได้ชอบสายนี้คือทำแล้วเครียดเราก็รู้สึกว่า งั้น เราเรียนรู้จนพอแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้แล้วว่าสายนี้ทำงานยังไงมีประสบการณ์ทำงานยังไงแล้วถ้าจะไปต่อมีทางไหนบ้างคือเรารู้เห็น เกือบหมดแล้วแหละว่าช่องทางการไปทางเส้นนี้เป็นยังไงบ้าง คุณพ่อคุณแม่คือเขาก็อยากให้ลูกเรียนต่อให้ได้สูงๆเพราะเขาคือไม่ได้จบสูงมาคือถ้าเขามีกำลังส่งได้คือเขาก็อยากให้เราเรียนสูงๆสุดท้ายเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราออกมาเรียนต่อก่อนละกันปริญญาโท2ปีเพื่อที่จะได้รู้ด้วยว่าโอเคหลังจากนี้ถ้าเราจะทำอะไรเราจะได้รู้ด้วยว่าโอเคต้องการอะไร พอมาเรียนต่อเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะว่าไปสมัครของศศินทร์แล้วก็เลยลางานออกมาก็คือลาออกเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาเตรียมตัวสอบอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะคะเพราะมันต้องสอบ GMAT สอบ TOEFL พวกนี้อีกก็เลยออกมาเตรียมตัวสอบพอสอบเสร็จผ่านหมดตอนนั้นน่ะคือสมัครสอบรอบแรกผ่านแล้วเขาประกาศตั้งแต่เดือนมกรารู้ว่าเราเข้าได้แล้วแล้วทีนี้เนี่ยก่อนที่จะเรียนจริงเนี่ยเขาเปิดเทอมเดือนเมษา เพราะฉะนั้นคือเป็นช่วงที่เราว่างมากๆงั้นลองกลับไปทำงานสอนพิเศษดีกว่าเพราะว่ามันก็เป็นแบบเหมือนพาร์ทไทม์ได้ด้วยคือมันไม่ได้ fix เวลาเราขนาดนั้นก็เลยถามพอดีมีพี่ที่รู้จักคนนึงเขาแนะนำให้ไปสอน แบบเด็กอินเตอร์อะค่ะเราก็เลยเข้าไปถามว่ามีสอนวิชาแบบ finance อะไรอย่างนี้ไหมเขาบอกว่าระดับเด็กแบบม.ต้นม.ปลายของเด็กอินเตอร์เขายังไม่มีแต่เขามีวิชาเศรษฐศาสตร์เราก็เลยงั้นเราสอนวิชา econ ละกันเศรษฐศาสตร์ละกันทีนี้เนี่ยพอได้ตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มเลยที่เราอยากจะทำงานที่สายนี้ ครั้งแรกอะค่ะที่สอนเด็กเด็กชุดแรกเลยมีประมาณ3คน แล้วมีอยู่คนนึงอะค่ะคือไซก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเบื้องหลังที่มาเขาเป็นยังไงแต่ก็คือทางสถาบันเขาก็จับเด็กคนนี้ให้วิชาที่สอนอะก็คือเป็น business แล้วตอนนั้นสอนเนี่ยคือเราก็ไม่รู้นะว่าน้องเรียนที่โรงเรียนมาเป็นยังไงคือน้องเขาก็เรียนที่โรงเรียนแล้วก็เหมือนแบบพอตอนบ่ายตอนเย็นอะไรเงี้ยเขาก็มาเรียนกับเรา เราก็เราก็สอนตามปกติของเรานะแต่ว่าเวลาเรียนกับน้องสอนน้องเนี่ยน้องเขาจะชอบแบบพี่ทรายแบบสอนตลกจังเลยพี่ทรายเป็นครูที่ตลกมากอะไรเงี้ยเราก็แบบ เราตลกตรงไหนคือเราก็ไม่ตลกอะไรแต่คือแบบพอดีคือมันคงแบบเข้ากันได้พอดีอะไรประมาณนี้เสร็จเนี่ยพอสอบสอนไปเรื่อยๆนะแล้วก็สอนไปคือจุดมุ่งหมายคือการสอนคือสอนให้น้องอะค่ะสอบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายพอน้องเขาไปสอบปุ๊บ แล้วเกรดออกมาสรุปน้องเขาได้เกรด A น้องเขาแบบดีใจมากแล้วสุดท้ายเนี่ยคือเขาบอกว่า พอเรียนกับเราจบเสร็จเนี่ยคือเขาก็ออกไปอะค่ะก็คือเตรียมไปเรียนต่อเข้ามหาลัยอะไรก็ว่าไปเขาก็จะแบบคุยติดต่อทางไลน์กับเราตลอดว่าแบบเอ้ยขอบคุณพี่ทรายมากเลยพี่ทรายเป็นครูที่ดีมากอะไรประมาณนี้เขาก็ยังติดต่อกับเราเรื่อยๆอัปเดตชีวิตเขาอะไรเงี้ยแล้วก็มีอยู่วันนึงเขาก็ถามว่าแบบพี่ทรายวันนี้มาไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเขาจะเข้ามาหาอะไรเงี้ยมีของแบบมาฝากประมาณเนี้ยสุดท้ายก็คือนัดเวลากันเขาก็มาหาเขาก็แบบมีของมาให้จริงๆก็คือเหมือนเป็นของขอบคุณที่แบบทำให้เขาสอบได้ดีแล้วแบบเป็นความรู้สึกที่ว่าประทับใจมากเพราะว่า คือเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราทำให้น้องเขาประสบความสำเร็จคือสิ่งที่เขาเอามาให้ไม่ใช่ของที่แบบซื้อมาแพงๆหรืออะไรนะคือเป็นมันมีมูลค่ามากกว่านั้นเพราะว่าเป็นของที่น้องเขาทำเองทุกอย่างกับมือเลยคือถ้าวัดเป็นมูลค่าคือจะคิดว่ามันวัดมูลค่าไม่ได้อะคือมันไม่ใช่ว่าเขาซื้อ ของแพงๆมาให้เรามันไม่ใช่แบบนั้นอันนี้คือเขาตั้งใจทำด้วยฝีมือเขาเองจริงๆเป็นของ handmade แล้วก็แบบมีกระดาษแผ่นหนึ่งเหมือนเป็นจดหมายอะค่ะเขียนมาแล้วก็เหมือนเล่าประวัติเขาอะไรเงี้ยว่าแบบตั้งแต่ที่เขาเข้ามาเนี่ยตอนแรกคือเขาสอบตกเลยนะก็คือได้เกรด E จากที่โรงเรียนมาก่อนจนที่โรงเรียนเนี่ยเขาต้องเรียกผู้ปกครองเนี่ยไปพบ ว่าแบบเฮ้ยน้องคนนี้มันไม่ไหวแล้วจริงๆคือถ้าไม่ทำอะไรกับมันเนี่ยมันตกหมดเลยแน่นอน แล้วก็คือสุดท้ายก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยส่งมาเรียนพิเศษที่เนี่ยแล้วสุดท้ายก็คือมาเจอทรายเขาบอกว่าทรายเป็นคนที่แบบเหมือน แบบ inspire น้องอะทำให้รู้สึกว่าเรียนวิชา business เนี่ยเรียนแล้วสนุกก็เลยทำให้เขาเปิดใจที่จะไปเรียนวิชาอื่นวิชาอังกฤษเรียนวิชาอื่นไปด้วยแล้วแบบกลายเป็นว่าทำให้เกรดทุกๆวิชาของเขาอะดีขึ้นตามไปด้วยหมดเลยกลายเป็นว่าโอเคเขาทำวิชาใส่ได้ A ก็คือ business ได้ A กลายเป็นว่าวิชาอังกฤษวิชาเลขที่เหลือคือเกรดเขาดีขึ้นทุกวิชาเลยไม่จากตอนแรกที่ห่วยแบบโรงเรียน predict ว่าได้แบบตกหมดอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้ดีขึ้นคือเขาก็รู้สึกประทับใจมากแล้วก็แบบอยากจะขอบคุณทรายจริงๆณวินาทีทรายก็รู้สึกว่าแบบ เนี่ยมันมีค่านะชีแบบ วิชาชีพนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าทำให้คนคนหนึ่งเขาประสบความสำเร็จได้เราสามารถสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาได้ด้วยมือเราอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มีคุณค่าเหมือนกันนะที่เราแบบสามารถทำสิ่งดีๆให้คนอื่นได้ณจุดนี้ค่ะเลยทำให้ไซรู้สึกว่าไซชอบการสอนไซรู้สึกว่าไซสอนแล้วไซสนุกไซรู้สึกว่าไซมีความสุขที่ไซเห็นว่าน้องที่ไซสอนทุกคนเนี่ยสอบได้ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะไซรู้สึกว่ามันก็เป็นอาชีพที่ดีแล้วมันไม่ได้ไปเบียดเบียนใครแล้วมันมีแต่ทำให้แบบคนมันดีขึ้นไซก็รู้สึกว่าโอเค อยากจะดำเนินอาชีพนี้ต่อไปเรื่อยๆ พอสอนเด็กอินเตอร์รายได้ก็โอเคมันก็ต้องค่อนข้างดีอยู่แล้วคือรู้สึกว่า เขาคิดเด็กอะค่ะมันก็แล้วแต่ระดับชั้นนะก็คือเด็กชั้นเล็กหน่อยเขาจะคิดเด็กชั่วโมงละ900เราสอน econ นะ เขาคิดเด็กชั่วโมงละ900แล้วเขาก็หักมาให้เรา500ถ้าเป็นเด็กอินเตอร์คือเขาเด็กคิดเด็กชั่วโมงละ 1,200 แล้วเขาหักให้เรา700คือถ้าเทียบกับที่เก่าที่ไซเคยสอนเนี่ยไซได้แค่ชั่วโมงละ150กับ200กับที่เนี่ยได้500กับ700เนี่ยคือมันเยอะกว่าเยอะไซก็โอเคไซก็ happy กับตัวเงินหลังจากนั้นไซก็ทำมาเรื่อยจนสุดท้ายได้จบศศินทร์ ไซก็เลยยังคิดว่าการสอนเนี่ยมันก็ยังเป็นสิ่งที่ดีไซก็เลยเอาเป็นอาชีพนี้เป็นหลักเพราะสุดท้ายเนี่ยรายได้มันก็ไม่ได้แย่เพราะไซเคยมีเดือนหนึ่งแบบสอนเป็น full time เลยนะช่วงที่ศศินทร์ปิดเทอมเนี่ยช่วงสงกรานต์หรืออะไรประมาณเนี้ยไซสอนเต็มเดือนอะไซได้เดือนละแสน ก็ลองไปคิดเล่นๆเองก็ได้ว่าชั่วโมงละ500 700คุณทำงานเหมือนเป็นพนักงาน full time อะค่ะคุณก็คูณไปคือมันก็ได้อยู่แล้ว ไซก็เลยแบบโอเคคือเงินก็ไม่ได้แย่เงินก็ดีด้วยแล้วก็ทำให้มีความสุขด้วยไงเราทำงานแล้วอาชีพนี้เรามีความสุขเราก็เลยยึดว่าเนี่ยแหละอยากจะเป็นอาชีพนี้ต่อไป สิ่งที่เป็นข้อเสียคืออะไรข้อเสียคือมันโตไปไม่ได้มากกว่านี้ อย่างที่บอกว่าไซทำงานเนี่ยมากสุดไซได้เดือนละแสนแต่ว่าแล้วถ้าจะมากกว่านี้คือทำยังไงคือถ้ายังสอนที่สถาบันอยู่มันทำไม่ได้เพราะชั่วโมงที่เราให้มากสุดอะ ไซเคยทำงานวันหนึ่ง10 ชั่วโมง12ชั่วโมงก็เคย คืออันนั้นมันบอกเลยว่าเฮ้ยหนักเงินดีมากก็จริงแต่ว่าเราก็เหนื่อยมากด้วยคุณคิดสภาพว่าคุณสอนไปแบบทั้งวันอะ10ชั่วโมงทั้งวันแล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกวันอย่างเงี้ยแล้วคือการสอนคือการพูดคือการเขียนกระดานมันต้องใช้พลังงานเยอะไงแล้วมันแบบพักเที่ยงแค่ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยคือมันก็เหนื่อยแล้วเราได้แค่เนี้ยคือมัน growth ไปกว่านี้ไม่ได้คือเงินมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่เราให้เพราะว่ามันก็คิดตามชั่วโมงถูกไหมเพราะฉะนั้นคือก็เลยรู้สึกว่า ถ้าจะไปเยอะกว่านี้มันไม่ได้แล้วแหละแต่คือเพราะ สุดท้ายเนี่ยไซก็เลยรู้สึกว่าพี่ชายนะเขาก็เลยชวนมาเปิดของตัวเองเปิดเป็นสถาบันกวดวิชาของตัวเองว่าแทนที่เราจะแบบให้คนอื่นทำให้คนอื่นทำไมเราไม่แบบทำให้ตัวเองล่ะทำไมเราต้องแบบให้คนอื่นหักไปแล้วหักก็ไม่ใช่หักน้อยๆด้วยหักก็หักเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเป็นจุดที่ว่าเขาก็ชวนมาเปิดโรงเรียนของตัวเองตอนนี้ไซก็เลยเปิดโรงเรียนของตัวเองด้วยก็คือสถาบันกวดวิชาของเด็กม.ต้นเลขวิทย์อังกฤษ ทีนี้เนี่ยก็ flexible ตรงที่ว่าตรงนั้นไซก็ไม่ได้ทิ้งก็คือยังมีเด็กที่ไซสอนอยู่ไซจะทิ้งคือแบบเลี่ยงทิ้งไม่ได้ไซก็เลย กำหนดเวลาได้ว่า เนี่ยแหละสอนได้แค่ตอนเช้านะถึงตอนบ่ายแล้วตอนบ่ายไซก็กลับมาดูศูนย์ของที่ไซทำอยู่เพราะฉะนั้นนั่นก็คือข้อดีก็คือเรื่อง flexible แต่ว่าข้อเสียก็คือมันโตได้แค่นั้นคือมันไม่สามารถที่จะแบบโตไปได้มากกว่านี้ได้อันนั้นก็คือเรื่องชั่วโมง ถามว่าเรื่องราคาต่อชั่วโมงมันจะโตไปได้ไหมก็ที่บอกว่าได้ชั่วโมงละ500กับ700เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นคือแม็กซิมัมมันก็มีแค่นี้แหละว่า700ตอนนี้ก็คือคงจะคงที่อยู่ที่เนี้ยไปมันไม่ได้เพิ่มไปกว่านี้แล้วเราชั่วโมงเราก็ได้แค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการเติบโตเนี่ยไซคิดว่าก็เดือนนึงอย่างมากสุดที่ไซทำเต็มที่เนี่ยได้100,000อันนี้ก็เต็มที่แล้วมันดูว่ามันก็ไม่ได้โตไปกว่านี้แล้วอันนั้นก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเราเลยอยากหา ออกมาทำเองด้วยเพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าจะคิดถึงเรื่องการ growth การเป็นฟรีแลนซ์หรืออะไรเงี้ยอาจจะดีกว่าก็คือแบบทำอะไรได้มากกว่าขยับขยายอะไรเงี้ยได้มากกว่าที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ที่สถาบันตรงนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีการเติบโตอะไรมากไปกว่านี้ พอดีเรามีคนรู้จักอะค่ะ ที่รู้จักอยู่พอดีเนี่ยเขามีรุ่นน้องอยู่ที่ปริญญาโทอยู่ที่หนึ่งแล้วเขาก็เลยบอกว่าแบบสอน Account ได้ไหมเพราะว่าน้องเขาแบบไม่ได้เลยคือเขาไม่เคยเรียนมาทางด้านนี้เลยทางด้านบัญชีอะไรเงี้ยเขาเลยอยากให้เราไปสอนให้แต่เราก็รู้สึกว่าอันนี้ปริญญาโทเด็กอินเตอร์ด้วยเราก็เลยบอกเขาไปว่าตอนแรกคิดชั่วโมงละ 2,000 อันนั้นก็คือสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราแบบออกมาทำเอง 2,000 อันนี้คือไม่ได้หักก็คือเข้ากระเป๋าเราเลยซึ่งโอเคเขาก็โอเค แล้วทีนี้เราก็สอนเขา 2,000 ตอนนั้นก็โอเคสอนไปประมาณ14 ชั่วโมงหรือ15 ชั่วโมงอ่ะก็ได้มา 30,000 ก็ถือว่าแบบรายได้ดีมากก็ชั่วโมงละ 2,000 เนี่ย ทีนี้เนี่ยพอสอนดีแล้วเขาได้เกรดดีขึ้นแล้วแบบเขา happy มากคือเพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าถ้าไม่มีคนสอนเนี่ยเขาต้องตกแน่เลยแต่พอสอนไปปุ๊บเขาได้ B ขึ้นมาเขาบอกว่าเขา happy มากแล้วทีนี้พอแบบไปอีกเทอมนึงก็สอน stat เขาก็เลยถามเราว่าสอน stat ให้ด้วยได้ไหม เราก็เลยบอกว่าเราสอนได้แต่ทีนี้เนี่ยคือ ก็คิดอยู่ว่าจะคิดเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นน่ะงานที่สถาบันก็ยุ่งแล้วยังมีโรงเรียนของเราอีกที่มัลติพลายที่เปิดมาคือมันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเราไปสอนเขาอ่ะมันก็เหมือนกับต้องหักชั่วโมงจากที่สถาบันไปแล้วก็หักชั่วโมงจากที่มัลติพลายไปเราก็เลยบอกเอ้ยตอนนี้คือเวลาเราไม่ได้ว่างขนาดนั้นแล้วนะคือไม่งั้นมันก็ต้องมีการแบบเสียตรงนั้นไปเหมือนกันเราก็เลยเรียกเขาชั่วโมงละ 3,000 เขาก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเขาจะเรียนหรือไม่เรียนสุดท้ายเขาก็ตอบตกลงกลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยชั่วโมงที่เราได้ตอนนี้ที่มากสุดของการทำเป็นฟรีแลนซ์ก็คือ 3,000 ต่อชั่วโมง แต่ก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ย 3,000 ต่อชั่วโมงเนี่ยมันเยอะมากนะเพราะว่าเราสอนไปแบบครั้งที่สอนคือวิชา stat เราสอนเขาไปประมาณ12 ชั่วโมงมั้ง 3,000 ก็ 36,000 แล้วถ้าเทียบกับงานประจำหรืองานธรรมดานี่ก็แบบถือว่า 36,000 ก็ได้รายได้ทั้งเดือนแล้วอะสำหรับคนที่ทำงานแบบงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำแค่12 ชั่วโมง แต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่อย่างคือเราไม่ได้หาคือลูกค้ามันไม่ได้มาบ่อยๆไงถือว่าตรงนี้มันเป็น extra case ที่เราได้อะแล้วเราจะไปหวังพึ่งตรงนั้นว่าเฮ้ยเดือนนึงฉันจะสอน13ชั่วโมงเอ้ย12ชั่วโมงได้ 36,000 ทุกเดือนมันก็ไม่ได้การันตีให้เราตรงนั้นเพราะเวลาที่เราสอนน้องออกไปจบไปน้องเขา success ไปแล้วเคสหนึ่งเขาก็ไม่ได้เรียนกับเราต่อถามว่าแล้วเราจะไปหาคนใหม่จากที่ไหนคือเราไม่สามารถที่จะไปหาคนใหม่คนใหม่ต่อไปได้เรื่อยๆเพราะเราไม่ได้แบบเป็นสถาบันหรือเป็นอะไรที่มีชื่ออยู่เป็นหลักแหล่งแบบนั้น ก็เลยรู้สึกว่ายังต้องสอนที่สถาบันอยู่เพราะอะไรเพราะว่าการสอนที่สถาบันเนี่ยมันก็คือเป็นตัวการันตีได้ว่าเฮ้ยเพราะสถาบันเขามีชื่อเราสามารถการันตีได้ว่าเราจะมีเด็ก คือเขาก็จะหาเด็กให้เราเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะได้ชั่วโมงละ500 700โอเคมันก็ไม่ได้น่าเกลียดมันก็ถือว่าเป็นงานประจำของเราได้ว่าทำให้เรามีรายได้คงที่ในส่วนของส่วนนี้แต่ถ้าเป็นส่วนฟรีแลนซ์ที่เราออกไปทำข้างนอกหรือเราออกมาเปิดโรงเรียนของเราเองอย่างเงี้ยค่ะคือเนื่องจากเราก็ยังไม่มีชื่อมันก็ต้องค่อยๆอาศัยเวลาเราก็ยังการันตีไม่ได้ว่าคนที่เข้ามาจากการที่เราออกไปหาเองเนี่ยมันจะเข้ามาเยอะหรือเข้ามาน้อยในแต่ละเดือนอันนั้นก็ถือว่าทำสองส่วนเนี่ยค่ะควบคู่กันไปตรงนี้ ก็คือรู้สึกว่าโอเคโมเดลเนี้ยมันสามารถ ทลายข้อจำกัดของเราได้อย่างที่บอกว่าข้อจำกัดของการทำงานเป็นครูเนี่ย ติดอยู่ที่ว่ายังต้องทำงานกับสถาบันอยู่เนี่ยที่ไม่ออกมาเป็นฟรีแลนซ์สักทีคือมีอยู่2เรื่องเรื่องแรกนี่คือเรื่องของเวลาเราทำอะไรกับเวลาไม่ได้เพราะว่ายังไงวันหนึ่งถ้าเราจะสอนอย่างมากสุดก็คุณสอนได้เต็มที่10ชั่วโมง12ชั่วโมงหรือถ้าคุณจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่คุณแต่คือมันก็จำกัดเวลาเรามีแค่นี้เพราะฉะนั้นถ้ามันจะไป growth ในอาชีพสายครูสิ่งที่จะ growth ได้ก็คือราคาต่อชั่วโมงที่จะไป growth ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของราคาต่อชั่วโมงกับจำนวนคน ต่อชั่วโมงที่เราสอนตรงนั้นเพราะยังไงชั่วโมงเราก็มีจำกัดอยู่แค่แบบสมมติ10ชั่วโมงหรือ8ชั่วโมงแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นไป growth ในเรื่องของราคาแต่ทีนี้เนี่ย ฟังโมเดลของ upskill คือคิดว่าในเรื่องของราคาไม่น่ามีปัญหากับในเรื่องของเด็กจำนวนคนเพราะว่าส่วนนี้คือเหมือนเราสร้างแบรนด์ให้ตัวเองเพราะแทนที่จะการที่จะหาเด็กเข้ามาเนี่ยเรายังต้องอาศัยชื่อของสถาบันอยู่ตรงนี้ถ้าเรามีชื่อของเราเข้าไปอยู่บนหน้าเว็บมันก็เหมือนกับทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างแบรนด์สร้างสถาบันของตัวเองขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายถ้าสมมุติเราอยากมี growth หรือถ้าเวลาเรามีจำกัดแล้วอยากจะมีคนเรียนมันก็ตามหลัก demand supply นะว่าถ้ามี demand เยอะเราก็สามารถที่จะเรียกราคาเพิ่มขึ้นได้ตามชั่วโมงที่ตามประวัติการสอนของเราว่าถ้าเด็ก refer ขึ้นมาดีแล้วโหวตให้เรา rate ให้เราได้คะแนนดีอย่างเงี้ยค่ะคนอื่นเห็นคือมันก็เหมือนสร้างแบรนด์สร้างชื่อของเราสร้างสถาบันของเราเองเข้ามาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปเรื่อยๆสามารถที่จะ growth ได้โดยการเพิ่มราคาได้หรือ growth ได้โดยการเปิดอย่างที่บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเพิ่มจำนวนนักเรียนต่อครั้งได้อันนั้นก็สามารถเข้ามาได้สุดท้ายเนี่ยนักเรียนไปถึงระดับหนึ่ง Growth ในระดับท้ายที่สุดคือคุณสามารถที่จะเปิดเป็นวิดีโอสอน อันนั้นคือเหมือนเป็น passive income แล้วเพราะว่าคุณสอนไป แล้วคุณสามารถเอาเทปเนี่ยไปเปิดต่อได้อีก ซึ่งตรงนั้นนะคะคือเป็นจุดมุ่งหมายจริง ๆ ว่า คุณไม่ต้องทำงานก็ได้นะ โอเค นานๆคุณจะเข้ามาสอนทีอัปเดตวิดีโอทีหนึ่งแต่วิดีโอนั้นสามารถเข้าไป run ต่อ rerun ไปได้เรื่อยๆ แล้วมันก็สามารถสร้าง generate income เข้ามาให้คุณเรื่อยๆ อันนั้นนะคะคือสุดท้ายจริงๆว่าเป็น goal ว่าแบบมันสามารถสร้าง income โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยได้ ถ้าคุณสอนได้ดีจริงๆ แล้วแบบมีเทปที่เป็น master จริง ๆ ที่ทำได้ เพราะฉะนั้นคือคิดว่าถ้ามีเว็บตรงนี้มันช่วยเราได้ ก็คือสามารถสร้างเส้นทางการเป็นครูอะค่ะ ได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่มีความเสี่ยงด้วย แล้วเราสามารถมี growth ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคือมันก็ทลายข้อจำกัดที่ผ่านๆมาของเราได้ค่ะ